ครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป เกม Subway ครับ
เออ
มันขึ้นมาอย่างนี้ครับ คุณก็กดเข้าไปนี้ ขั้นแรกคุณต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาก่อนครับ โปรแกรม Subway ครับ ขึ้นไป
What?
เสร็จไป ผมเล่นไปแล้วครับ อันนี้26ครับ
เออเราทำไป
26 อ๋อ 26ครับ อ๋อ
รถในย่านก็มีดิ
เนี่ย ปั๊บ
เนี่ยเวทีไปยังเอามันบ่ทันสิพีไปเฮ็ดแล้ว
เสร็จครับ
ถามแม่ เห็นได้
อีกลองปั๊บเรียบร้อยเสร็จปึ๊บเท่าไหร่วะ60ครับ60พอดี60อ้าว60 60 60เลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ คุณก็ใส่จำนวนตังค์ที่คุณอยากจะได้ครับอ๋อ มาแค่นี้ก็ได้ครับ อ๋อ เรียบร้อยแล้วอ๋อได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็เสร็จ นะโกงเงิน แป๊บเดียวครับนิดเดียวง่ายๆ โอ้โหแม่งตัง ตายครับ ครับก็เป็นการโกงเงินนะครับ ต่อไปเราจะมาทำโกงของครับ เนี่ยครับ โกงสเก็ตบอร์ดครับ 9 9 9 9 9 4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว8 7 7นะครับ
แต่ว่า
ใส่อะไรก็ได้ครับจำนวนตังค์ที่คุณอยากจะจำนวนของที่คุณอยากจะได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
เสร็จแล้วครับ
สี แค่
นี่ครับ
เป็น
ไอพ่นครับ 100001ครับ
ว้าว
เน็กไปครับ
ว้าวว้าว
ไม่ครับตัวนี้ครับผมหลงครับขอโทษขออภัยครับ ซื้ออีกหนึ่งอันเป็น1 2ลบไปเป็น2แล้วก็กดสตาร์ทเลยครับ เรียบร้อยครับ เอา นี่ครับ
โอ้ยเหี้ย
อยากอะไรก็ได้ครับ นี่ เสร็จครับซื้อครับได้แล้วครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ ก็ ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ บาย